เพื่อนๆไม่ต้องนั่งเครื่องบินมา Chanyaจะเก็บภาพสวยๆไปฝาก เท่าที่สามารถพาไปเที่ยวได้ อย่าลืมติดตามช่อง Chanyaพาเพลินเที่ยว Lifestyle Thai-Norway ฟังเสียงคลื่นสิคะ ฟังเสียงคลื่นซัดฝั่ง ได้ยินไหมคะเพื่อนๆ ได้ยินเสียงคลื่นซัดฝั่งไหมคะไปต่อด้วยกันนะคะ <laughs> คุณลุงจะพาไปไหนไม่รู้เนี่ย พระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าไปแล้วยังจะพาไปอีก บอกจอดนานไม่ได้รถมันเป็นน้ำแข็งเกาะเต็มไปหมด ตอนนี้ก็จะถ่ายให้เห็นเครื่องบินอยู่บนท้องฟ้า ผู้คนพายเรือคายักอยู่ในทะเล กับภูเขากับแสงสีทอง เป็นภาพที่สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมคะ กับอุณหภูมิลบสี่องศา เขาก็ยังมีคนมาว่ายน้ำค่ะ โอ้ย งึดบ่
Why, why is he swimming?
งึดบ่เพื่อน เห็นไหมคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ you say
ขอบคุณครับ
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 ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับที่มาเที่ยวกับเรา สองเท่านะคะ ของช่อง Chanyaพาเพลิน
Before you come, uh, oh, you see that? <laughs> See that?
โอ้ คายัก โอ้
Yeah, we can go a little.
ย
We, we can walk a little.
นี่ก็เป็นบันไดลงต้องระวัง
Three,
ค่ะ
three kayak.
คายัก
I take a picture of the kayak.
Yeah, you can take a video กับคายัก ตอนนี้กำลังเดินลง ค่ะ
You can take video, I can take picture.
ถามว่าหนาวไหมหนาวแต่สดชื่นค่ะ หนาวแล้วก็สดชื่นเพราะอากาศเขาบริสุทธิ์มากยะ
Look that.
ว้ายอุณหภูมิลบสี่องศามีคนมาว่ายน้ำนะคะ
Somebody is swimming.
เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ กับอุณหภูมิลบสี่องศา เขาก็ยังมีคนมาว่ายน้ำค่ะ โอ้ย งึดบ่
Why, why is he swimming?
งึดบ่เพื่อน เห็นไหมคะ แล้วเขาก็เอาทุ่นอะไรไม่รู้ค่ะ หนักมากนะคะ ลอยไปกับเขาด้วยค่ะ โอ้ยงึด งึด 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 <laughs> เพื่อนๆเข้าใจคำว่างึดไหมคะ คายักสามลำ กับคนว่ายน้ำคู่กันไป โอ้ยหนาวแทน กลัวตะคริวกิน <laughs> เพื่อนๆคิดว่ายังไงคะ ลองคอมเมนต์ดูนะคะ หนาวขนาดนี้ลบสี่องศา เขายังมาว่ายน้ำ นี่แหละคือคนนอร์เวย์ เขาชอบทำอะไร ท้าทาย <laughs> ธัญญาละกลัวตะคริวจะกิน กับสามคายัก สวยงามมากค่ะ มุมนี้ โอ้ย เราจะว่ายไปถึงไหนเนี่ย พ่อคุณ คุณจะว่ายไปถึงไหนคะ ฉันละกลัวตะคริวกิน ถ้าอุณหภูมิบนบกลบสี่องศาในน้ำก็คงประมาณลบแปดองศานะคะ น้ำทะเล ลบเจ็ด ลบแปดองศา จะถ่ายภาพมุมนี้ให้เพื่อนๆได้เห็น เครื่องบินมาแล้วค่ะ รู้สึกเครื่องบินจะมาจากทางใต้นะคะ จากออสโลหรือจากทางใต้ค่ะ เห็นไหมคะ อยู่บนท้องฟ้านู่นค่ะ ตอนนี้ก็จะถ่ายให้เห็นเครื่องบินอยู่บนท้องฟ้า ผู้คนพายเรือคายักอยู่ในทะเล กับภูเขากับแสงสีทอง เป็นภาพที่สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากๆ เกินบรรยาย ท้องฟ้า ภูเขา ทะเล เรือคายัก คลื่นทะเล ค่ะ นะคะ เครื่องบิน อืม จะแสลนลงแล้วค่ะ อืม โอ้ Norwegian Airlines นะคะ เปิดไฟแล้ว กลางล้อแล้วค่ะ <laughs> เปิดไฟกลางล้อแล้ว Norwegian Airlines เพื่อนๆเห็นไหมคะ กับอุณหภูมิลบสี่องศา เขาก็ยังมีคนมาว่ายน้ำค่ะ โอ้ย งึดบ่
Why, why is he swimming?
งึดบ่เพื่อน เห็นไหมคะ แล้วเขาก็เอาทุ่นอะไรไม่รู้ค่ะ หนักมากนะคะ ลอยไปกับเขาด้วยค่ะ โอ้ย งึด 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 <laughs> เพื่อนๆเข้าใจคำว่างึดไหมคะ คายักสามลำ กับคนว่ายน้ำคู่กันไป โอ้ย หนาวแทน กลัวตะคริวกิน <laughs> เพื่อนๆคิดว่ายังไงคะ ลองคอมเมนต์ดูนะคะ หนาวขนาดนี้ลบสี่องศา เขายังมาว่ายน้ำ นี่แหละคือคนนอร์เวย์ เขาชอบทำอะไร ท้าทาย <laughs> ธัญญาละกลัวตะคริวจะกิน กับสามคายัก สวยงามมากค่ะ มุมนี้ โอ้ย เราจะว่ายไปถึงไหนเนี่ย พ่อคุณ คุณจะว่ายไปถึงไหนคะ ฉันละกลัวตะคริวกิน ถ้าอุณหภูมิบนบกลบสี่องศาในน้ำก็คงประมาณลบแปดองศานะคะ น้ำทะเล ลบเจ็ดลบแปดองศา จะถ่ายภาพมุมนี้ให้เพื่อนๆได้เห็น เครื่องบินมาแล้วค่ะ รู้สึกเครื่องบินจะมาจากทางใต้นะคะ จากออสโลหรือจากทางใต้ค่ะ เห็นไหมคะ อยู่บนท้องฟ้านู่นค่ะ ตอนนี้ก็จะถ่ายให้เห็นเครื่องบินอยู่บนท้องฟ้า ผู้คนพายเรือคายักอยู่ในทะเล กับภูเขากับแสงสีทอง เป็นภาพที่สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากๆ เกินบรรยาย ท้องฟ้า ภูเขา ทะเล เรือคายัก คลื่นทะเล ค่ะ นะคะ เครื่องบิน อืม จะแสลนลงแล้วค่ะ อืม โอ้ Norwegian Airlines นะคะ เปิดไฟแล้ว กลางล้อแล้วค่ะ <laughs> เปิดไฟกลางล้อแล้ว Norwegian Airlines กลับมามุมนี้บ้าง การสะท้อนของแสงอาทิตย์กับสายน้ำ อืม สวยงามจริงๆ สวยงามจริงๆค่ะเพื่อนจ๋า ขอบคุณที่มาเที่ยวด้วยกันนะคะ ไปต่อค่ะ มามุมนี้บ้างนะคะ เก็บหลายๆมุมค่ะเพื่อนๆ เพื่อจะฝากเพื่อนๆ จำได้ไหมเอ่ย ลองย้อนกลับไปดูคลิปตอนหน้าหนาวที่ชัญญามาถ่ายภาพ ชายหาดน้ำแข็ง ชื่อคลิปว่าชายหาดน้ำแข็งนะคะ ส่วนที่เห็นอยู่ด้านโน้นก็คือแผ่นดินใหญ่ค่ะ เป็นฝั่งของแผ่นดินใหญ่ ซึ่งชัญญาเคยบรรยายเอาไว้ว่าทรุมเซอร์จะแบ่งออกเป็นสามส่วน ก็คือแผ่นดินใหญ่ที่อยู่ด้านหน้านะคะ จะเป็นแผ่นดินที่เดินทางไปสู่ประเทศต่างๆในยุโรปนะคะ แล้วก็ทางเหนือของนอร์เวย์ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นหมู่เกาะควารยานะคะ เป็นเกาะที่ใหญ่มากใน Tromsø ค่ะนะคะ หมู่เกาะควารยา นั่นนะคะ หมู่เกาะควารยา และส่วนที่ชัญญายืนอยู่นี้จะเป็นเกาะ Tromsø อยู่ตรงกลางระหว่างหมู่เกาะควารยาแล้วก็แผ่นดินใหญ่ ทะเลที่เห็นชื่อว่าทะเลนอร์วีเจียนนะคะ มุ่งสู่มหาสมุทร Ocean Arctic นะคะ ขั้วโลกเหนือค่ะนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มาเที่ยวด้วยกัน อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กับช่อง Chanyaพาเพลินนะคะ นี่คือน้ำทะเลนอร์วีเจียนนะคะ ใสไหมคะ ใสจนเห็นโขดหินเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ใสมาก สวยงาม ใสสวยงาม แต่แตะต้องไม่ได้ เพราะว่ามันเย็นมากค่ะ เย็นมากจริงๆ โอเค ไปต่อด้วยกันค่ะ ไปต่อด้วยกันนะคะ <laughs> คุณลุงจะพาไปไหนไม่รู้เนี่ย พระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าไปแล้วยังจะพาไปอีก บอกจอดนานไม่ได้รถมันเป็นน้ำแข็งเกาะเต็มไปหมด แม้แต่โต๊ะก็ยังไม่กล้านั่งค่ะ <laughs> เพราะว่าทุกที่ก็เต็มไปด้วยน้ำแข็ง <laughs> ก่อนกลับขอมามุมนี้อีกรอบนะคะ แต่ว่าพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้วค่ะ <laughs> มุมสวยๆ ฟังเสียงคลื่นสิคะ ฟังเสียงคลื่นซัดฝั่ง ได้ยินไหมคะเพื่อนๆ ได้ยินเสียงคลื่นซัดฝั่งไหมคะชัญญาจะเดินมาเก็บภาพมุมนี้มุมสุดท้ายนะคะ ก่อนกลับบ้านค่ะ คุณลุงชวนต่อเอ่อไปที่หมู่เกาะโครยา แต่ชัญญาคิดว่าคงไม่ไปเพราะว่าพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้ว ก็จะมีแต่ความมืดมองอะไรไม่เห็นนะคะ เขาขับรถไปก็ประมาณ เอ่อ สามสิบนาที ก็คงจะพบแต่ความมืดมาฝากเพื่อนๆเราเดินมาที่ตรงสะพานนะคะ เพื่อจะได้ให้เห็นมุมที่กว้างขึ้นค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล อุ้ยลื่นลื่นลื่นต้องระวังละ บนสะพานนี้มีแต่น้ำแข็ง ต้องเดินระวังค่ะ แต่เพื่อการเก็บภาพ สวยๆไปฝากเพื่อน ก็ต้องยอมแล้วค่ะ นะคะ ถึงไหนถึงกันค่ะ อยากให้เพื่อนได้มาเที่ยวด้วยกัน ที่เมือง Tromsø แห่งนี้กับ North Norway นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องนั่งเครื่องบินมา Chanyaจะเก็บภาพสวยๆไปฝาก เท่าที่สามารถพาไปเที่ยวได้ อย่าลืมติดตามช่อง Chanyaพาเพลินเที่ยว Lifestyle Thai-Norway พอเรามาถึงสะพานแล้ว แล้วเราก็จะถ่ายมุมภาพได้กว้างขึ้นนะคะ เพราะว่าสะพานนี้ยื่นออกมาในทะเล โน่นนะคะ ด้านหน้านู้น Chanyaเพิ่งเดินมานะคะ ก็จะเห็นภูเขาสูงๆนั่นก็คือแผ่นดินใหญ่นะคะ แล้วก็ชายหาดบุกต้า จุดตรงนี้ฝั่งขวามือของ Chanya ก็จะเป็นหมู่เกาะโคเรยาค่ะนะคะ หมู่เกาะโคเรยาที่ Chanya พาไปเที่ยวบ่อยๆ ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของ Chanya นะคะ กับการท่องเที่ยวหมู่เกาะโคเรยาเมือง Tromsø เราจะจบคลิปที่ตรงสะพานแห่งนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งที่มาเที่ยวด้วยกันกับช่อง Chanyaพาเพลิน ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกริ่งกริ๊งกริ๊ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป และเป็นกำลังใจให้กับ Chanyaพาเพลินค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณที่มาเที่ยวกับ Chanyaพาเพลิน ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง
Kling, kling.
เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อ ไป
Bye bye.
ของช่อง Chanyaพาเพลินนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป bye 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 เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ bye bye โอเค bye bye
Now you have a new video. <laughs>
ก็ขอจบกับคุณลุงตรงหาดบุกต้าด้วยคลิปนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ ยูเซ
ขอบคุณครับ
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 ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับที่มาเที่ยวกับเราสองเท่านะคะ ของช่อง Chanyaพาเพลิน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในการท่องเที่ยวเมืองนอร์เวย์กับช่อง Chanyaพาเพลินนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกั
Bye bye.
นบายบาย
Bye bye.
กลับบ้านค่ะ คือฝั่งเกาะภรรยานะคะ เพื่อนๆเห็นสะพานไหม สะพานข้ามไปฝั่งเกาะภรรยา แล้วก็สนามบินก็อยู่ตรงหัวสะพาน นี้เรากำลังจะเดินทางกลับบ้านกัน ว่าแต่ทำไมคุณลุงไม่เลี้ยวเข้าบ้าน คุณลุงเลยเข้าไป เลยไปอีกอะ เลี้ยวขวาก็จะไปบ้านเรา ตรงไปก็จะเข้าเมือง ทำไมคุณลุงตรงไปนะ ขายดอกไม้นะคะ Flower shop จากนั้นเราก็จะเลี้ยวเข้าบ้านเราแล้วค่ะ เลี้ยวเข้าบ้านเรา